อ่าครับผมตัวนี้เป็น Black Blue กระทิงดำครับเวอร์ชันล่าสุดครับอ่าปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นเครื่องของคุณมงคลครับ นี่ครับผมเขียนไว้อยู่ประกาศเขียนไว้ตรงนี้ครับ มงคลครับ เป็นโครงสร้าง body ห้าแปดศูนย์เนาะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้วันนี้ครับ คุณมงคลว่าทำคลิปให้ในเดอร์ครับ ก็เลยจะทำคลิปปรับจูนคาบูให้ดูเนาะครับ ก็อ่าไม่ได้ไปตัดไม้เนาะเอาแค่ปรับจูนคาบูก็พอเนาะครับเนาะ โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะปรับจูนดูครับว่าเขาปรับประมาณไหนครับสำหรับ อ่า Black Blue ที่ดำตัวนี้ครับ หน้าตามันครับ สวยงาม โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถอด ฝาครอบกรองอากาศออกก่อนครับ ผมจะเอาตัวลูกยางดำๆออกมาก่อนเนาะ ก็คือแนะนำว่าไม่ต้องใส่ครับโยนทิ้งไปเลยเนาะ ครับ มันจะมีลูกยางดำๆที่เขาใส่มาครับตัวนี้ครับ ก็เอาทิ้งไปเลยครับ อืม ไม่ต้องใส่ ชึบอ่าครับ เดี๋ยวผมจะปรับจูนให้ดูเนาะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปรับจูนก็ basic พื้นฐาน ปรับเหมือนกับไอตัวเวอร์ชันเก่านั่นแหละครับ เหมือนเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้ตัว H ตัว H ตัว High เนาะครับ ตัวปรับน้ำมันแบบละเอียด ตัวนี้เป็นตัว low หรือว่าตัว L นะครับ ตัวปรับน้ำมันแบบหยาบนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าตัว L ปรับน้ำมัน ตัว H ตัว H เป็นไอตัวปรับอากาศก็ได้ครับ แล้วแต่จะเรียกครับ โอเคครับ ผมจะหมุนขวาสุดเลยเนาะ มา ผมทำคลิปการปรับจูนคาบูนี่เยอะมากครับ ไลค์ดีพี่น้อง คลิปบางอย่างหลายได้บน YouTube นะครับ ไปหาเบิ่งเอาเนาะ อ่าตัว H นะครับ ตัวตัว High นะ ปรับหมุนขวาสุดแล้วเนาะ ผมจะหมุนออกมาด้านซ้ายหนึ่งรอบครับ หนึ่งรอบ ลืมนิดนึงอ่าประมาณนี้เนาะ ตัว L ครับหมุนขวาสุดก่อน ขวาสุดอยู่ตำแหน่งไหน อยู่ตำแหน่งนี้ครับ ผมก็จะเอาออกด้านซ้ายรอบครึ่งนะครับ เบสิกพื้นฐานนะครับ หนึ่ง นี่คืออันนี้คืออรอบครึ่งนะครับ ส่วนตัว T ตัวปรับคันเร่งก็หมุนขวานิดนึงครับ โอเคประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาเติมน้ำมันกันนะครับ เออเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนี่ครับนี่คุณมงคลนี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็เด้อ นี่ครับ มงคลครับอ่า <laughs> ให้เบิ่งชื่อก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำมันครับผม อืม เติมน้ำมันครับ ก็ใส่เป็นเบนซิน ก็ใช้เป็น เก้าห้าสีแดงครับ ผมผสมสองทีเรียบร้อยแล้วครับ ผสมใส่แกลลอนเรียบร้อยแล้วเนาะเติมลงไปเลยครับ เอาประมาณสักครึ่งถังนะครับ โอเคสตาร์ทติด พอปรับจูนเสร็จผมก็จะเทน้ำมันออกจากเครื่องให้หมดนะครับ จัดส่งเนาะ อืม อ่า มา แล้วเราก็ปิดฝา อืม เดี๋ยวผมจะใส่กรองอากาศเลยครับ ปรับจูนรอบเดียวจบเลย ใส่กรองอากาศก่อน ตัวนี้เป็นกรองอากาศสี่เหลี่ยมนะครับ อะไรทุกชิ้นผมมีขายนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อจากเครื่องจากผมไปนะครับ สมมติว่าท่านอยากจะซ่อมเองอะเนาะ ก็อะไรตัวนี้มันหาไม่ได้ก็สั่งจากผมครับ หรือว่าท่านจะ ส่งมาซ่อมก็ได้นะครับ ก็คือผมรับประกันให้อยู่แล้วเนาะ คือว่าเครื่องที่ซื้อจากผมเนี่ย ผมจะรับประกันซ่อมค่าแรงฟรีให้ตลอดชีวิตนะครับ ชีวิตผมนะครับ พี่น้อง ถ้าผมตายแล้วผมก็รับก็รับประกันเป็นอันจบสิ้นเด้อ <laughs> ผมมีผู้ใดซ่อมอันนี้ครับ ผมตายแล้ว โอเคตายครับ โอเคตาย ครับ เดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทให้ฟังเสียงครับ ผมจะปรับจูนประมาณหนึ่งครับ ผมจะไม่ปรับบีบแรงมากจนเกินไปเนาะ อาศัยเน้นสตาร์ทง่ายนะครับ อ่ะครับมา เดี๋ยวขยับกล้องฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ ชึบอืมฝั่งนั้นมันเคี่ยงเกียกะคอยพัฒนาว่ะ ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคครับ ดึงโชว์ครับ ดันสวิตช์ขึ้นด้านบนนะครับคือการเปิดครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทได้เลย ตอนสตาร์ทไม่ต้องกำคันเร่งนะครับ ไม่ต้องกำปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย มาลองดูครับว่ากี่ครั้งถึงจะติดครับ หนึ่ง สองเดี๋ยวกูได้ขออนุญาตตีนเหยียบกันพัฒนัด สาม สี่ อ่าถ้าดังกว่านี้แสดงว่าน้ำมันจากอ่าห้องเครื่อง ขึ้นมาหาคาร์บูเรียบร้อยครับ ต่อไปก็กำคันเร่งนะครับ เพื่อให้โช้คตีกลับเข้าไปเนาะปั๊บทีนี้ก็สตาร์ทครับ ไม่เกินสองครั้งติดครับ เดี๋ยวผมจะปรับ ตัว H หรือว่าตัว High ครับ ผมจะปรับถอยออกมาด้านซ้ายอีกนิดนึงครับ เน้นสตาร์ทจะง่ายครับ ไม่ไม่เน้นแรงมากครับ เน้นสตาร์ทจะง่ายดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวเอาใหม่ครับ สตาร์ทครับ นะครับจะเห็นได้ว่า เสียงเครื่องมันจะ drop ลงเนาะครับก็คือผมปรับให้มันอ่อนลงอีกนิดนึงครับก็คือไม่ให้มันบีบแรงจนเกินไปครับ ก็จะปรับประมาณนี้มันจะช่วยไอ้มันจะมีข้อดีในเรื่องสตาร์ทติดง่ายเวลาเครื่องเย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับอันนี้คือกล่องที่ว่าผมจะใส่ใส่ไปให้เนาะ <coughs> นะครับกล่องนี้ครับ แล้วก็ของแถมครับเดี๋ยวผมไปดูของแถม ของแถมก็จะมีครับกระดอนน้ำมันนะครับแล้วก็มีโซ่เล็กครับโซ่ตัดสามตัวแปดพีขนาดเล็กครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนะครับกล้องมันเลื่อน ครับโซ่เล็กแล้วก็มีบาร์ครับ เป็นบาร์สิบเอ็ดจุดห้านิ้วครับเป็นบาร์ของลูกปืนครับบาร์หัวจักรเนาะ มีพวกช็อตไอ้ไม่ใช่ช็อต <laughs> บอกผิดชุดชุด มีชุดประแจครับพวกบอกพวกไขควงครับหางปลาครับ รถยึดบาร์อย่างประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มี เอ่อหนังสือคู่มือนะครับหนังสือคู่มือครับเนาะ แล้วก็มีรายการที่ว่าคุณมงคลสั่งเพิ่มนะครับก็จะมีพวกตะไบครับ ตะไบใหญ่และตะไบเล็กครับอันนี้คือตะไบ ห้าจุดห้า มิลครับสำหรับแทงโซ่ขนาดกลางเนาะส่วนตัวนี้คือตะไบ สี่จุดแปด มิลสำหรับแทงโซ่เล็กที่ว่าแทงเป็นเครื่องครับครับผม ตะไบใหญ่ก็จะเป็นหัวสีเขียวตะไบเล็กก็จะเป็นหัวสีสีฟ้านะครับเนี่ยเป็นของโอริกอนครับ แล้วก็สั่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโซ่ตัดครับ โซ่ตัดยี่สิบห้าฟันนะครับไปใส่บาร์หัวโตสิบสองนิ้วเนาะครับผมอันนี้คือรายการที่สั่งเพิ่มเติมเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะส่งให้วันนี้นะครับรอเรารับของได้เลยครับผม